กราบสวัสดี สุภูสุคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Minecraft โหมด ผ่านด่านนะ เป็นโหมด ที่เราต้องมาช่วยชาวบ้านวิลเลเจอร์ สู้กับโจรป่า ที่มีคิงทั้งสองฝ่าย
The King อ๋อ วีเจอร์ แล้วอยู่ไหมครับสักวันนะวันนี้ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรลงละ โอ้ยมาไอพวกโจร มา มาโอ้ยโอ้ยโอ้ไม้สติ๊กมา เก็บเก็บ โอ้โหอาหาร มากมาย โอ้แอปเปิลทองเยอะแท้ ชาวบ้าน โอ้ดาบเพชร ในเวลาเปลี่ยนชุดเกราะแล้วสิ ต้นเอนชาน ของฟูฟ่องมา ขาดที่ห้าตัว เดี๋ยววะ โหยืนหล่อเลยนะ เจ้ายืนหล่อข้าเลยนะ อ๋อ เห็นไหมรู้ไหมดาบเพชรนะนี่ ดาบเพชรนะนี่ สามตัว อืม ของดีไหม อ๋อดาบตอกต่อย เอา ของของเจ้าคืนไป ขอของหน่อย โอ้ หมวก ของลีของลีแล้วเลยอ่ะ ห้องนี้เหรอ นี่ตัวนึง อยู่ไหน ไปแล้วจ้า นั่นอะไรอ่ะพ่อค้า ใช่ว่าไม่ใช่พวกเรา อ้าวมึงมาไงอือเรื่องนี้ก่อนเนี่ย อ่ะเปิดแล้วประตู ไปได้ยัง เอ๊ะ สิบสี่ตัว โอ้เรือลอยฟ้า ประตูจงเปิด โอ้ย สู้กันแล้ว เอ้ยมึงมาไงเนี่ยมึงไม่ยุ่งกับกู เออสวย เดี๋ยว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 มึงมึงยิงผิดตัวละ มียันผีเลย อือหือมึงจะมาขุดอะไรเนี่ยที่ที่ขุดเนี่ย โอ้โหชุดเรามีแล้วอะดิ เปลี่ยนเชนได้วะ ไปเปิ้ลทองยัง เหลือหกตัวเพื่อน อะไรอะ ตัวอะไรอะ เจ้าหิวไหมเอา เอาไปตีมันทำไมเอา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 ตาย <laughs> เย้ ตัวอะไรวะ หน้าตาพิกลึกกึกกือเนื้อกิ้งก่า โอ้โหแอปเปิลทองอย่างเยอะ โอ้บังเกอร์ว่ะ ไปอ่ายับเลย อ้าวนี่ไงมาทำอะไรอยู่นี่ มาดิ เสียงอยู่ข้างบนนี่ไงอยู่นี่ไงอีกสองตัว อยู่ข้างบนหรือเปล่า อยู่ห้องนี้อ่ะเปล่าหยุดนี่ไง โอเค หมดละ ผ่านด่าน จงเปิด โอ้โหผีเต็มเลย ตัวหนึ่ง อืมอืมอืม อยากได้รองเท้า กับกุ้งเกง ยุ่ง ยุ่ง มาโหมาถึงก็ใส่กูเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเยอะไปละ เยอะไปละเยอะไปละโอ้ย ทั้งผีทั้ง โจรเลย อีกหกตัวอยู่ไหนวะโอ้โห creeper creeper เรียบร้อย ไปไป โอ้ย อยู่นี่ใจเย็น ใจเย็น หลบ หลบแบบดิจิตัล โอ้ย โอ้ย อืม เฮ้ยชาวบ้านมึงรังแกชาวบ้านได้ไง ไอ้พวกนี้นี่ โอ้ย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  เออเออ โอ้ฟ้าผ่าไม่หยุดเลยเอาไอ้นี่ลุกขึ้นมาจากน้ำอีกโอ้โหลงบ่อไป กี่น้ำ โอ้เดี๋ยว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  ต่ออยู่ได้ มันเป็นปลาหรือไง โอ้ย เข้าบ้านก่อน เออฟ้าผ่าตายซะ โอ้รอบบ้านเลยวะ อยู่นี่ปะวะ อยู่ในนี้อ่ะเปล่า ไม่มีวะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยใครหัวเราะเฮ้ยอยู่ดีก็มาหัวเราะอืม ตลกไง โอ้ล้ออยู่ข้างหูนี่อะไรเนี่ย protection ไว้ช่วยอะไรวะ มาก่อน เผื่อมีประโยชน์ โอโดแอปเปิลทองไปก่อนเลย สเกลบิตอน อ๋ออยู่นี่เองอยู่นี่เอง หมดยัง เอ้ามีแค่ตัวเดียวอ่ะ สองตัวอยู่ไหน เอ้ามึงไปหลบอะไรอยู่ในรูน่ะ ขึ้นมา ตาย อยู่ใต้เรือเหรอ อยู่นี่เองมันทำอะไรเนี่ยอืม ไม่ไม่ ไม่ยุ่งกับข้า เปิดเปิด โอ้โหมีตัวใหญ่เว้ย มันจะมีตัวใหญ่ว่ะ โอ้โหมันแหนมาแล้วว่ะ เฮ้ยมันมองอะไรกันวะ อะไรอยู่ข้างบนบ้านอะ วิ่ง โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะเยอะนะงานนี้ เยอะไป โอ้เชี่ยเอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยว โกเลม โกเลมมึงจะมาไงไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโกเลมโยนกูโอ้ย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  โอ้โอ้ตกคอแตกโอ้โอ้ มากดเลนโอ้โห อืม เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมึง โอ้โหตัวใหญ่ โอ้ลอย เออโอ้โหมันให้เหล็กว่ะ หมดยังเหลือตัวนึงอยู่ไหนไม่รู้อ๋ออยู่นี่เออเถอะออกมาไม่ได้หนิมึง มีขวานก็ตัดไม้ออกมาเองแล้วกัน เอ้าโยนทิ้งทำไมลูกกล่องอ๋อชุดเกราะนี่ไงกางเกง ขอได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเอ้ยอย่ามายุ่ง เอาไฟไหม้เอามึงตายตายไฟไหม้ตายปิดไฟเออปิดประตูด้วย จะมาคู่เดียวว่ะ อยู่นี่ไปก่อนนะ กูเดี๋ยวมันมองอะไรกันอะตรงเนี้ยมันจะเข้าบ้านเหรอบ้านใครอะ โอ้ย โอ้กูไม่หยุดเลย อ๋อตัว enchant เอ็ด enchant เสื้อก่อนได้แล้ว อ้าวชิบหาย กูไม่มี อืมไปหาที่ไหนวะ มีไหมเพื่อนมีขายปะ ไม่มีขายเหรอ ไอที่มันเอาไว้คาบชุดอะ เอาไว้ตีบวกชุดอะอ้าวขึ้นทางนู้นลงทางนี้ งงสิมึงกูยังงงเลย อ๋อนี่ไงอ๋ออยู่ในกล่อง จะวิ่งหาทำไมให้เหนื่อยเออโถเอ้ย เต็มคาราเบลไปเลย โอ้ลืมครับธนู อืม อืมด้องเลย ยังไม่กลับด้วย หมวกไม่เอาแล้ว สวัสดีคีเปอร์ นี่อะไรอ่ะ เผาเผา เฮ้ย อ้าว โอ้ย ลงไปเล่นน้ำอ่ะร้อนเหรอคีเปอร์ จมอยู่นะมึงจมน้ำตายซะ ได้เวลาลุยแล้ว กินให้หมด ปิด เปิดประตูจงเปิด มา เจอกันหน่อย มาเจอกันโอ้โหเยอะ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 โอ้ยเยอะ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  โอ้โหดาบเพชรอ้าย เสยเลยเยอะไป มา มาอูถอยสู้มาดิมาดิ เออ เอ้ย ขอโทษได้ปะล่ะ ขอโทษได้ปะล่ะ มาบวกเลยมามา อย่าตีกูตกไปข้างล่างก็พอละ โอ้โหโอ้โหโอ้เยอะว่ะ เข้ามาไม่ได้เลยไอ้โถเอ้ย มาดิมาดิ โอ้ดาบเพชร มุมเย็นทั่วเลยเนี่ย โอ้โหดาบ พัง ดาบกังจังวะ อืม ไม่เนี่ยไอเชียนนี้มาด้วย ไปโอ้โหเฮียไม่เด้งกลับด้วย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยลอย โอ้ยลอย โอ้ย มาเลยไอ้ยะ โอ้ยอะ โอ้ยลอยเออเอา มึงเห็นกูเป็นตุ๊กตานะยังจับโยนอยู่ได้ เหลือกี่ตัวเหลือเจ็ดตัวอยู่ไหนมั่งวะเนี่ยโอ้โหอยู่ไหนมั่งไม่น่าถาม ไม่น่าถามเลย โจโจมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิเหลือตัวเดียวมาดิ โกเลม โอ้โหโกเลม เดี๋ยววิ่งก่อนตั้งหลัก โอ้โหคือลูกเดียว โอ้ยลอย อือหือ เป็นอะไร ฮะ กินไหม กินไหมแมมแมม แมมไหม แดกดิเพื่อน เออ อร่อยไหม เอออร่อยมาออกมาออกมา ออกมามาเร็ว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  โมโมโม เรียกเป็นหมาเลยนี่มังกร มา อ่าทิ้งทำไมยังไม่ทีนะกิน โอ้ย เอา ลูกรัก โดน โดนตีด้วยโดนนั่นตีด้วยตายห่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมกิน เฮ้ยอย่า ยุ่งอย่ายุ่งกับข้าเอ้ย จะจับกูโยนทำไมเนี่ยอืม อืม โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ย ไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่ไอตัวข้างหลังนี่เกาะเต็มตัวเลย โอ้ยหนอ ขอโทษ เห็นแล้วมันเห็นกูละ โป้งหนึ่งเม็ด ป่าใส่นายเหม็นเงินมา โจรตายโจรตาย โจรตายบ่นี่ อะไรเนี่ย save อ้าว save เฮ้ย ไอตัวนี้มีปีก เย็ด เห็นไหม เจ้ากินไหม อร่อยไหม แมมแมมเออมา เอาไฟเผาซะดิมั่ง อืออะไรกูแตกวะเนี่ย รองเท้าแตก เออจิกมัน จิกมันลูกพ่อ เออจิกมันเออ ยืนทำไรหนุ่ม อืม เอ้ยอย่าตีมังกรกู เผาแม่งเลย โอ้โห skeleton ยิงกูนะ skeleton ลงดิโอ้ยโอ้ย จะลงตามกูอีก เฮ้ย เฮ้ยจะยิงมังกรกูมึงอย่ายุ่งมังกรกู อ้าว ไปไหนลูกลูกพ่ออ้าวตายห่าไปแล้ว อ๋อ นี่ไง โอ้โหพี่เบิ้มเลยวะ พี่เบิ้มเลยวะ โอ้ยเกือบตาย พามาถึงนี่แล้ว พวกโจรป่าเถื่อน ถือไม้สติ๊กมาไหม มึงจะบังคับ โคมไฟเหรอ ชาวบ้านหลบไป โอ้โหต้อนรับคนดีจริง โอ้โห มามามา มามามาโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยลอยเห็นเมฆเลยกูเห็นดาวเห็นเดือน มามาดิ อืมอืมอืมมาดิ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  มา ไปยัดไปเย็นนัก หมดยัง ย่อยไอตัวเล็ก อืมกลับไปหาพ่อมันไป อยู่ไหนคิงข้ามาหาเจ้าแล้ว ยิงไม่ได้วะ วาย ไฟดับ หมดล้อเลย I want to go King อืม เดี๋ยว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  ไอ้คิงไม่เท่าไหร่ล่ะไอ้พวกเนี้ยมายุ่งอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อือหืออือหือ เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเกือบตาย มีไก่ สู้กับคิงเหรอ ไปไหนละ เดี๋ยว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 โอ้ย เฮ้ยไอตัวนี้ ดอง มาแล้วโอ้หลายตัว โอ้ย ล้มคิงให้ได้ เบียงกูเบียง กลางปีกกลางแขนอะไร หืมหืมกลางปีกกลางแขนอะไรจะลงไปไหนจะลงไปไหน จะไปไหนหืมหืม ไปดิไปไป โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย skeleton ไปไหนละ อืมไอ้ผีน้อยอืมผีน้อยอะไรเลย เดี๋ยววะ ไปไหนละ อยู่ไหนล่ะ คิง อุ้ยอ้าวไม่แอบอยู่ในนี้เหรอ จะไปไหนจะหนีไปไหนอย่าวิ่งอย่าวิ่งเกียตาม ไปดิไปดาบกูจะพังแล้ว เฮ้ยจะวิ่งไปเออเรียบร้อย อ้าวมืดเลยทีนี้ สวัสดีครับท่านหลอด อ้าว กลับมาที่บ้าน
ตโรแรกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงาในมือของเขามีทินเนอร์จึงได้ไปพบไปเซ็นเจอ